มันเป็นหน้าที่กูเหรอที่กูจะต้องไปเห็นใจพวกมันมันไม่ได้เป็นญาติกู มันไม่ได้เคยมาให้กูด่า มันไม่เคยมาทำอะไรให้กู ทำไมกูจะต้องไปเห็นใจมันกูจะต้องไปตอหลดตอแหลเหมือนคนอื่นเหรอโอ้ให้กำลังใจนะเห็นใจนะ กูไม่พูด กูจะพูดสิ่งที่กูจะสอนมันว่าเออมึงกลับมาประเทศไทยดีที่สุดอย่ามาดัดจริต ทำไมมาด่ากูบอกว่าอุ้ย คนมันจนมันเลือกไม่ได้ก็ทำไมต่างด้าวมันบุกมาประเทศไทยตั้งสิบล้านคนมาแย่งพวกเราทำมาหากิน มึงมาแหกตาดูเนี่ย ประตูน้ำทั้งทุกห้างเลยเขาจ้างต่างด้าวหมดไม่มีจ้างคนไทยเลยเพราะคนไทยมันสตี มาทำงานวันหนึ่งออกมาทำงานสองวันออกสามวันออกเพราะมันจนไม่มันไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วทำไมพวกกูมีสิทธิ์เลือกอ่ะ บอกเพราะมึงรวย มึงดูกูหกสิบสี่กูยังทำงานเลยไม่ได้ขี้เกียจเหมือนมึงไงงบประมาณแผ่นดินของพวกเรานะและคนหนึ่งก็ทำเป็นปากเก่งกูไม่ให้ค่าหรอกมันหิวแสงดังก็ไม่ดังดูหน้าตาก็น่าเกลียดจนก็จน ดัดจริต หิวแสงไงทำคลิปลง ติ๊กต็อก ด่ากูมึงแหกตาดูก่อน มึงต้องยอมรับความจริงฟังความจริง